เราลงมาเกิดนี่ก็เพื่อการนี้แหละมาสร้างบารมีด้วยแล้วมาปฏิบัติภารกิจมันเป็นทั้งหน้าที่ และก็เป็นทางมาแห่งบุญของเรา พอเรามีเป้าหมายจะไปสู่ที่สุดแห่งธรรม นะจ๊ะ บางคนก็ถามเป็นมหายานหรือเปล่าเนี่ย ที่สุดแห่งธรรมเพราะว่า concept คล้ายๆกันมหายานเขาก็บอกว่าเขาจะเข้านิพพานเป็นคนสุดท้าย ต้องขนสัตว์นรกให้หมดก่อน นี่ไม่ใช่มหายานแต่เป็น อัคร บรมมหายาน พูดก็หมั่นไส้เล่นๆ <laughs> พูดสนุกนะจ๊ะอย่าถือสาครูไม่ใหญ่ <laughs> มันไม่มี มันก็พูดสนุกสนุกแต่เป้าหมายแล้วเอาจริง เราจะไปตรงนั้น ไปที่สุดแห่งธรรมนะจ๊ะ ที่สุดแห่งธรรมอยู่ตรงไหนเราจะไปตรงนั้นทำไมสุดมันก็ยังไม่พ้นจากการเป็นบาปเป็นทาสของเขา จะต้องถูกขังคุกไปเรื่อยๆ จากคุกในนรกในอบาย คุกในเมืองมนุษย์การมาเกิดเป็นมนุษย์ แม้อยู่นอกคุกมนุษย์ก็ยังถือว่ายังอยู่ในคุก ของวัฏฏะ จะเป็นเทวดาพรหมรูปพรหมคุกของวัฏฏะทั้งสิ้น นี่แหละจ้ะเราจะต้องหลุดไปให้ได้แล้วไม่หลุดไปตามลำพัง หลุดกันไป ทั้งทีมเลย นี่ตลอดแสนโกฏิจักรวาลอนันตจักรวาลเราก็ต้องไปกันอย่างนั้นนะจ๊ะ คือความตั้งใจนี่ใครมันก็ตั้งใจได้ แต่จะไปถึงนั้นก็ขึ้นอยู่กับการสั่งสมบุญบารมี เพราะฉะนั้นเรามีเป้าอย่างนี้แล้วก็ต้องสั่งสมบุญบารมีกัน ให้เต็มที่ อย่างน้อยที่สุดให้ได้ บรรลุธรรมภายในมีธรรมจักขุมีญาณทัศนะ ได้เข้าถึงพระธรรมกายในตัว แล้วก็ได้ศึกษาวิชาธรรมกาย แล้วเราก็จะได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ว่า มีจริงหรือ การตั้งความปรารถนาที่จะไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ถ้ามีจริง เริ่มปรารถนามาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วก็เพราะเหตุใด จึงตั้งความปรารถนาเช่นนั้น อะไรเป็นสาเหตุ นี่เห็นไหมจ๊ะ เราก็จะได้ศึกษาเรียนรู้เมื่อเราไปถึงณจุดตรงนั้น จุดตรงนั้นได้ โดยเริ่มต้นจากภายใน แล้วเราก็จะเห็นว่าโอ้จริงๆเนาะ เราเกิดมานี่ต้องมา ปฏิบัติภารกิจตรงนี้แล้วก็มาสร้างบารมี เพราะฉะนั้นในมหารัตนวิหารคตนี่แหละ จะเป็นจุดที่สำคัญที่จะทำให้พุทธบุตรเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว แล้วก็พุทธบริษัทสี่ก็จะเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว เป็นหนึ่งเดียวกันเพื่ออะไร เพื่อตัวของเราเอง เพื่อพระศาสนา และก็เพื่อ ทุกๆคนในโลก จะได้ ได้เข้าถึงธรรมกัน นี่เรามาร่วมประชุมเพื่อการนี้ พอภาพดีๆเหล่านี้แพร่ภาพออกไปทั่วโลกผ่านจานดาวธรรม เขาก็จะเกิดผู้มีบุญหน้าจานดาวธรรมก็จะเกิดแรงบันดาลใจ ว่า เกิดความนึกคิดที่ดีขึ้นมา เขามารวมกันทำไมเขามีวัตถุประสงค์อะไร ทำไมมีระบบมีระเบียบเรียบร้อยสงบเสงี่ยมสง่างาม นี่เห็นไหมจ๊ะ คำถามเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นการแสวงหาคำตอบก็จะตามมา เมื่อพบคำตอบแล้วก็ จะ มีกุศลศรัทธาที่จะ ปฏิบัติธรรมนั้น สันติสุข ก็จะเกิดขึ้นภายในตนและขยายมาเป็นสันติภาพภายนอกของโลก มันก็จะเป็นลูกโซ่กันไปอย่างนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้น เรามาช่วยกันทำให้เสร็จ